สวัสดีครับ วันนี้พบกับครูคิมอีกหนึ่งคลิปนะครับ เป็น อี พี ที่เท่าไหร่ครับ ห้าสิบเจ็ด ก็จะมีเดททั้งหมดทั้งกัน สาม บล็อกนะครับ Walk ไป กลับไปด้านหลัง สิบนี้เลยกลับมาหน้าแล้วสเว mambo mambo แค่นี้นะ over march ยก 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 ยกเข่าชาชาบี้ หนึ่งเตรียมตัว เดินหน้าล็อก โอเค วันนี้ครูคิมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก่อนจะจากกันไปทิ้งท้ายด้วยสโลแกนทุกครั้งนะครับ ไม่พลาดที่จะฝากไว้นะครับ สุขภาพดีไม่มีขายนะ อยากได้ต้องทำเอง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของเรามีเท่ากันนะครับ แบ่งเวลาของทุกท่านให้ครูคิมหนึ่งชั่วโมงเพื่อสุขภาพของตัวท่านเองนะครับ ใครที่ลงมือออกกำลังกายก่อนคนนั้นจะได้เปรียบเรื่องสุขภาพนะครับ โอเค วันนี้ครูคิมต้องขอตัวลาไปก่อน ส่งทุกท่านเข้านอนด้วยเวลาเพียงแค่นี้ แล้วเราเจอกันใหม่ในวันศุกร์เป็น อี พี Basic อย่าลืมนะครับ ติดตามครูคิมไปด้วย กดติดตาม กด Subscribe กดสับตะไคร้ใบมะกรูดให้ครูคิมด้วยนะจ๊ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย และเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ